จ้ามื้อนี้มาสายค่ะแต่ไปธุระเพิ่งจะมาฮอดบ้าน มื้อนี้ย่ากะสิมาไลฟ์สดหรือให้แนวทาง ทางช่อง <coughs> กะ เอฟ ซี ทุกคนที่อันนี้ก็ทักมา เลขฮานอยของย่าเมื่อวานถ้าตัดเลนกะห้าโอ้ไม่ใช่เจ็ดห้าศูนย์ถ้าเราตัดห้าเจ็ดมันก็เข้าอยู่หน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้ตัดย่าไม่ได้ตัดให้ แต่ว่าเลขห้าอันเลขลาวก็มาเข้าเอ่อสามสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะเลขเลขล่าง เมื่อนี้ก็สิบอก เอฟ ซี ทุกคนให้พิจารณาเบิ่งว่าตัวใดมักเฮาก็จัด ถ้าบ่มักก็ผ่าน แต่ว่า เอฟ ซี ทุกคนที่โทรถามทักมาว่า ที่ช่องออกว่าย่านาคีบารมีนำโชค ที่ลูกคำนวณเลข ที่เขาคำนวณเลข เลขวิ่ง เลขหลูดอิหยังก็แล้วแต่ก็เป็นช่องอันเดียวกันก็คือ ทางช่องเขามาปล่อยอันนี้ก็คือช่องอันเดียวกันจะให้เข้าใจ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ย่านำค่ะ แต่เมื่อนี้ย่าก็สิให้แนวทาง เลขฮานอยมื้อนี้มีน้อยอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งค่ะ จ้าอ่าเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้ มื้อนี้เลขฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปีหกหก ตัวเด่นตัวเด็ดย่าปล่อยไปที่สามตัว สามเจ็ดหนึ่ง ตัวรองก็คือห้าเจ็ดหกค่ะ แต่ว่าตัวกันก็คือห้าเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดค่ะ แต่ว่าตัวเด่นตัวเด็ดก็เด่นไปที่เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง แล้วก็หกห้าค่ะ แต่ว่ามีทางใต้นี่ก็คือเลขของปู่ให้คิดเจารณาถ้าชอบก็จัด ถ้าถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะ ตัวเด่นของท่านก็คือเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์ ตัวกั้นตัวรองมันมีอยู่ว่าหกสามไอ้สามหก แล้วก็เก้าสาม ก็ขอให้คิดเจารณาของปูน้ำค่ะ แต่ของย่าก็คือตัวเด่นตัวเด็ดก็คือทำเครื่องหมายถูก ตัวนั้นคือตัวเด่น ตัวที่ว่าตัวรองตัวกั้นก็คือไม่ได้ทำอะไร ก็หมายถึงว่าสามเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็ ห้าห้าเจ็ดค่ะสามตัวก็มีอยู่สาม เจ็ดหนึ่งค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนให้โชคให้หมาน เฮงเฮงรวยรวยๆจ้าสาธุจ้าขอให้รวยรวยๆพอได้มีทุนคุณทรัพย์ต่อสู่ บุญบารมีของเฮาถ้ามีบุญเฮาก็ได้ก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆคนจ้าสวัสดีค่ะ